เริ่มต้นเนี่ยจากคุณธนเดชเพ็งสุขเป็นสสกรุงเทพมหานครพรรคประชาชนนะฮะ
ครับ
ครับ
เขามาโพสต์เฟซบุ๊กเป็นเอกสารเกี่ยวกับโควต้าสลากกินแบ่งรัฐบาลที่สมาคมกีฬาคนตาบอดเนี่ยเขาได้รับ
อืม
อย่างที่เราบอกเมื่อก่อนเนี่ยไอ้คำว่าโควต้าหวยโควต้าหวยเนี่ย
ครับ
มันสำหรับใคร
ผู้พิการ
มันสำหรับผู้พิการทหารผ่านศึก
ครับ
อ่า ผู้ยากไร้อะไรอย่างนี้
อะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ผู้ยากไร้เขาก็จะได้โควต้าลอตเตอรี่เนี่ยไปขายทำกำไรในทุกๆสิบห้าวันเขาก็
ครับ ครับ
ใช่ครับ
จะมีเงินแต่ปรากฏว่าหลังๆเนี่ยเฮ้ย
มันไปอยู่ที่ใคร
มันไปอยู่ที่ใคร
ไอ้โควต้าโควต้ามันอยู่ที่ใคร
อืม
ไอเนี้ยคำถามว่าโควต้าหวยเนี่ยมันคือใคร
ห้าเสือคือใคร อืม
โดยเขาบอกว่าโควต้าหวยสีเทาเนี่ยใครกันหากินบนคราบเลือดคราบน้ำตาบนความเสียสละของผู้ผ่านศึกโควต้าหวยของทหารผ่านศึกเนี่ยกว่าหนึ่งล้านใบนะฮะต่องวด
โอ้
โอ้โฮ
หนึ่งล้านใบต่องวดเนี่ยกำลังกลายเป็นเหมืองทองของกลุ่มทุนเทา คนที่เคยเสียสละกลับกลายเป็นเหยื่อในเกมหากินของคนที่มีอำนาจในแต่ละงวดเนี่ยองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเนี่ยได้รับโควต้าลอตเตอรี่จำนวนมากกว่า หนึ่งหมื่น เล่มต่องวดนะฮะ
ครับ
ครับ
เขาบอก
ผม
หนึ่งหมื่น เล่มต่องวด
เล่มหนึ่งก็ร้อยใบฮะ
อืม
ถูก
อ่า ก็เป็นล้านใบ
จากนั้นน่ะสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลซึ่งเป็นสิทธิประโยชน์เพื่อทหารผ่านศึกเนี่ยผู้ที่เคยอุทิศเลือดอุทิศเนื้อเพื่อปกป้องแผ่นดินไทยเนี่ยเพื่อแลกกับความปลอดภัยของประเทศไทยเนี่ยนะฮะ
ครับ
ครับ
แต่วันนี้ ไอ้โควต้าเหล่านั้นน่ะกลับไม่ได้อยู่ในมือของทหารผ่านศึกจริง
ครับ
อ้าวแล้วไปไหนล่ะ?
ๆแต่โควต้าจริงๆแล้วเนี่ยถูกรวบรวมแล้วก็จัดการบริหารภายใต้หน่วยงานที่ชื่อว่าสำนักงานจัดจำหน่ายสลาก กินแบ่ง
กินแบ่ง
และบุหรี่
และก็บุหรี่
ใช่ครับ
ที่แปรสภาพตนเป็นยี่ปัวขนาดใหญ่ที่ทุกคนในวงการรู้จักกันดีว่าใครคือผู้ถือสิทธิ์ตัวจริง
ครับ
วันนี้ผมขอถามว่าโควต้าเนี้ยหลุดไปอยู่ในมือของกลุ่มใดแล้วก็เหตุใดเครือข่ายเหล่านั้นน่ะถึงได้รับสิทธิ์มากมายขนาดนั้นหรือเพราะเบื้องหลังของโควต้าเนี้ยอาจไม่ได้มีแค่ธุรกิจแต่อาจจะมีอำนาจทางการเมืองฮะ
อืม
มีมูลนิธิหรือสายสัมพันธ์ที่ค้ำจุนกันอยู่ผมขอเรียกร้องให้เปิดเผยสายบริหารโควต้าหวยของทหารผ่านศึกเนี่ยว่าถูกบริหารจัดการอย่างไรและใครคือผู้ที่ได้รับสิทธิ์ประมูลเหล่านี้และมีใครกำลังหากินบนคราบเลือดคราบเหงื่อน้ำตาของวีรบุรุษชาติหรือไม่ฮะ
ครับผม
นอกจากนี้นะครับไอรัชนกนะครับก็ยังได้โพสต์ข้อความเกี่ยวกับการทุจริตต่างๆนะครับจนคุณไผ่ลิกเนี่ยสสกำแพงเพชรพรรคกล้าธรรมโพสต์เฟซบุ๊กแซะนะครับว่าเน้นพูดเน้นกล่าวหาแต่ไม่มีหลักฐานครับโดยโพสต์ของไผ่ลิกนะครับเต็มๆเนี่ยเขาระบุว่าคนบางคนเน้นพูดกล่าวหาหลักฐานอยู่ไหนไม่เคยมีเพ้อเจ้อพอมีอะไรจะพูดได้แค่เป็นฝ่ายตรวจสอบไม่ได้แบกนะ แล้วก็ต่อด้วยนะครับว่าผลงานไม่มีเน้นโต้วาทีครับผม
ก็คือคุณไผ่ลิกเขาก็มีการตอบโต้นั่นแหละก็คือคนเขามีนิ่งหมายถึงพรรคการเมือง
ฮะ อ่า
ครับ
ใช่
ถูกต้องไหมฮะเขาคุณไผ่ก็เลยอ่ะได้แต่พูดทำไมไม่เห็นการกระทำ
ผม
อ่
บ้างเลย
เอ
า
ไหนหลักฐานอยู่ไหน
อ ใช่
ครับ
ซึ่งปรากฏว่าก่อนหน้านี้ไอรัชนกเขาโพสต์เฟซบุ๊กระวังโกงเงินทหารผ่านศึกโกงโควต้าหวยคนพิการโกงเงินนักกีฬาโกงเงินเกษตรกร
อืม
โกงเงินชลประทานโกงชื่อสมาชิกพรรคหลอกคนผ่านสแกมเมอร์ทุกรูปแบบ
อื ม
ศูนย์รวมอยู่ที่เดียวแต่ใหญ่ครับฟ้า
ครับ
นายกยังไม่กล้าแตะ
ครับ
อืม
แล้วฝ่ายค้านทำอะไรอ่ะโอ้แหกกันจะโดนสั่งเก็บกันอยู่แล้วจ้ะพี่
อืม
หลังจากนั้นปุ๊บคุณธนเดชเพ็งสุขเนี่ยสสกรุงเทพมหานครพรรคประชาชนเนี่ย
ครับ
เขาก็โพสต์ เฟซบุ๊ก ครับว่าถ้าถามหาหลักฐานก็พอจะมีอยู่บ้างฮะ
อืม
ยังไงต้องฝากรัฐมนตรีเจ้ากระทรวงพรรคกล้าธรรมเนี่ย ช่วยแถลงชิ้นแรกขอเสิร์ฟเป็นออเดิร์ฟจากผลการสอบสวนของกรมสอบสวนคดีพิเศษ ดีเอส
ครับ
ไอ
อืม
ที่พบว่าสมาคมกีฬาคนตาบอดแห่งประเทศไทยเนี่ยจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลให้กับบุคคลอื่นที่
ไม่ใช่สมาชิก
ไม่ใช่สมาชิก
ครับ
ซึ่งถือว่าไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของสมาคมและเป็นการฝ่าฝืนพระราชบัญญัติการกีฬาแห่งประเทศไทยอย่างชัดขัดแจ้งชัดแจ้งเลยนะฮะเพราะเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กๆกล้าทำหน่อย
อ่า
และยังขอเรียกร้องให้รัฐมนตรีกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาออกมาชี้แจงให้ประชาชนรับรู้
ครับ
แล้วก็ดำเนินการลงโทษกับผู้ที่เกี่ยวข้องกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็อยู่กับพรรคกล้าทำ
อืม ครับ
ครับผม
ก็ถือว่าเป็นรัฐมนตรีหรือโควต้าพรรคกล้าทำอยู่
ฮะ
นะก็บอกว่าขอให้รัฐมนตรีกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยออกมาชี้แจงให้ประชาชนรับรู้แล้วก็ดำเนินการลงโทษผู้ที่เกี่ยวข้องให้ถึงที่สุด
ครับ
เพราะความเห็นใจของประชาชนไม่ควรถูกใช้เป็นเครื่องมือหากินของใครอีกต่อไปฮะ
ครับ โดยยังได้โพสต์ Facebook นะครับ ถึงรัฐมนตรีว่าการแล้วก็รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ ว่าให้ออกมาตอบเรื่องนี้โดยเร็ว เรื่องอื่นเนี่ยออกมาตอบเร็วๆนะครับ แต่พอเป็นเรื่องหวยทหารผ่านศึกกลับเงียบ เหมือนไม่รับรู้อะไร โดยอยากจะชวนนะครับให้มาช่วยกันแก้ปัญหาขององค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกอย่างจริงจังแล้วก็จริงใจ เชื่อว่าทั้งตัวเองและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม แล้วก็พี่น้องทหารจำนวนมากเนี่ยล้วนรับรู้แล้วก็ตระหนักถึงปัญหาความโปร่งใสที่เกิดขึ้นในองค์กรนี้ โดยเฉพาะในเรื่องของโควต้าสลากกินแบ่งรัฐบาล แล้วก็กิจการรักษาความปลอดภัยนะครับ กิจการโรงงานในอารักษ์สิทธิและสวัสดิการของผู้ผ่านศึก ทุกวันนี้นะครับสถานการณ์การรบของชาติเราดีขึ้น แม้จะยังไม่เป็นสีเขียวเนี่ยแต่สถานภาพของผู้ผ่านศึก ตอนนี้กำลังเป็นสีแดงแล้ว ผู้ที่เคยเสียสละเลือดเนื้อเพื่อแผ่นดินกลับยังไม่ได้รับการปรับปรุงดูแลที่ดีขึ้นเลยนะครับ สิ่งที่ดีขึ้นจะเห็นชัดก็มีแต่รายได้ของกลุ่มเทาครับ
ครับ ดังนั้นนะฮะจึงอยากชวนให้รัฐมนตรีกลาโหมนะฮะแสดงความจริงใจในการร่วมกันเปิดปัญหาแก้ไขปัญหานะฮะและคืนความโปร่งใสให้กับองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกด้วยกันครับ
ครับ
ท่านผู้ชมฮะแน่นอนอันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่แบบว่าเขาก็ต้องดูกันว่าหลักฐานจะเป็นยังไง
อืม
ครับ
ก็เปิดหลักฐานกันมาเลย
หลังจากนี้เพราะว่าอย่างที่เราบอกโควต้าลอตเตอรี่ที่จริงแล้วเนี่ยมันสำหรับผู้พิการ
ใช่ครับ
ครับทหารผ่านศึก
หรือแม้ทหารผ่านศึกผู้พิการทาง
อืม
หรือคนยากไร้
สายตา คนยากไร้แต่วันนี้เหมือนที่พรรคประชาชนเขาออกมาเปิดนั่นแหละว่าทุกวันนี้มันอยู่กับใคร
ใช่ครับ
มันไปอยู่กับใครที่เขาว่าห้าเสือห้าเสือมันคือใคร
ไปอยู่กับใคร ถูกนะฮะ
เรื่องนั้นก็อยากจะแชร์ เรื่องนี้ก็อยากจะแชร์ เอาให้หมดจัดให้เต็มแชร์แบบกันหมดเปลือกอะมดดำเขาอยากจะพูด ทุกคนถ้ายังไม่รู้ เข้ามาดูเข้ามาฟังแชร์แบบกันหมดเปลือกแชร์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 สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดแชร์แชร์แชร์